สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะค่ะ ก็แวะมาบ้านพี่อ้อยมาแล้ว หรืออ้อยมาแล้วในหน้าตาตัวจริงเสียงจริง ก็เป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาสวยๆอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ก็มา เอาสิ่งหนึ่งนะคะค่ะ เอาสิ่งหนึ่ง
โน่นโน่นสามถุง
มา
มองนั่งได้หน่อยได้
เพื่อมารับปลาร้านะคะ ที่รักนะคะปลาร้าที่รักนะคะโอ้ย
ใครหน้าต่างกันนะ
เอา
อะ
ครับ
เอาเอา
คือนะ
ใครหน้าต่างกันนะ
เออ
คลิปช็อตล้านวิวเลยนะ
เออ
คลิปช็อตคลิปช็อต
เนี่ย
เออเออเออ
คือคือชิดชิด
เอา
บัตรบัตรสิยกขาขึ้นกันดีว่าจะยกขาใส่ป่ายนะ
ดู
เออ
เออ โดนอยู่แล้ว
ไม่ว่า เห็ดเออหาเห็ด
นี่ ยายอ้อยทั้งสองร้อยไร่เด้อนาพ่นน่ะ
นายอ้อยเนี่ยนะ
แม่นบอก
นาแม่ย่า
โอ้
งานอ้อยสองร้อยไร่
ยอดเลย
โอ้ยชิดชิดคือ
ยังไงนะ
สองไร่ได้ไหม
ว่ะ
สองร้อยไรน่ะ ยังว่าเมืออยู่น่ะ
แต่ไล่เดียวกับสีนี้ไปเอง
ไรสองร้อยเมือยังว่าเมืออยู่
อ่ะ
ไล่เดียวกับสีนี้ไปเอง
เดี๋ยวเราจะหันหลังนะคะทุก
ไปะเดี๋ยวเข้าไปบ้านพี่อ้อยนะคะ พอดีสักหน่อยเนาะที่นี่เขาทำนา ปีหนึ่งสามครั้งนู่น
ปีหนึ่งสามเทือ
จ้า
นะ
เขานับ
สามครั้ง
อ๋อไปเลยไปเลย
ปรังเขานับปรัง
เพราะว่าสี่เดือนทำได้ครั้งหนึ่งไง
ใช่อืม
เขานับปรัง
อืม มาปัง
สวัสดีค่ะ
นาปรังนาปี
สวัสดี FC ช่องป้าแตน
นา
Channel ทุกคนได้แล้ว
เครื่องคิดเครื่องไร
ได้แล้วเราก็มาถึงนาของเราแล้วนะคะที่เราซื้อทิ้งไว้นานแสนนานมาก
โอ้
เอาอีกแล้ว
นะคะ
จนลืมเลย
จนลืมเลยป่ะ
จนลืมแล้วเขาก็มาสวมสิทธิ์
เอาอีกแล้ว
เราสวมสิทธิ์เอาแล้วนะคะ ทุกคน
สวมชิดออกของกระเจ้าอีกแล้ว
เสียงรถใครไม่ดับปะเนี่ย
สวมสิทธิ์
โอ้โห
ชิดหนึ่งวิแล้วหนึ่งวิแล้วเอาหนึ่งวิบอก
โอเคครับผมนาทีเพิ่นาทีเดียว
มันจะดับก่อนนะไหม
โอเคอ่ะ
เอาดึงวีมาสั่นมา
รถน่ะ
โอ้หนึ่งนาทีอย่าลืมไป
อุ้ยเครื่องรถ โอ้โหทุกคน
ถ่ายถ่ายใหม่
โอ้ย
อุ้ยเสียงเขียดห้อง
เออ
ยิ่งไปหาปลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้เป็นกระสอบนะโอ้ยอ่อน
สวยมากเลย FC เอ้ย
ฮะ
ซอนเรา
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้เป็นกระสอบเลยนะ
วันนี้เหรอ
ไม่
คุณพรพัฒน์สวัสดีจ้าพี่พรพัฒน์นะ
พูดถึงถ้าปลาแกไปแต่ละครั้งน่ะ
เหรอเฮ้ยเราอยู่ไปหาปลาก่อนดีไหม
มาถึงบ้านพี่อ้อยนะเอ้า
อยู่ไหม
เยอะยืมมาจัวตัวประเทศเทียบเอ้า
เราบอกยายอ้อยขอเงินด้วยไปหาปลาก่อน
อ๋อยืมตบจูนกับมือ
อย่าเบลอเจอ
โจทย์เรียบร้อยเลย
เจ้า
ไปแล้ว
โง่
ป้าแตนซื้อที่ไว้นะนี่
เฮ้ยใครอยู่ข้างๆเราเนี่ย
โน่นที่ทั้งหมดนะ
โจรขโมยปลาร้าอยู่ข้างๆเรา
ไปะเดี๋ยวเราไป พี่อ้อยนะคะ ก็ให้ปลาร้า
อ๋อเปิดขายของน้ำจ้ะโอ้บ้านพี่อ้อยพี่อ้อยนะคะ คือลุงช่างมาส่งพี่อ้อยนะคะจ้ะโอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ เจ้าของร้านเองนะ
กินเลยชาเขียวชาอะไร
อืม อุ้ยน้ำนี้น่ากินเนาะเอาเลยเออ
กินเลย จะได้มีแรง
โอ้โห น้ำนี้น่ากินมากเลย FC ไม่มีใครห้ามเราเลยเนาะ
ไม่มีแต่คนสนับสนุน
ไม่มีแต่ของสนับสนุนเลย FC ดูนะคะ คุณจอยสวัสดีค่ะคุณจอยนะ
โอ้โหกลิ่นปลาร้ามาเลยหอมเลย
ค่ะนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ปลาร้าส้มหอมทันทีเลย
คือ คือ FC พี่อ้อยน่ะเขาหมัก
เนาะหมกเลยเนาะหมกจำแจว
เขาหมักปลาร้าไว้
หมกใส่ใบตอง
เขาบอกว่ากลับมาจากฉลองงานฉลององค์ปู่เขาหมัก
ไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำไม่ไหวแล้วอะ
ปลาร้าไว้ เยอะมากนะคะ วันนี้ก็เลย
เดี๋ยวสักหน่อยค่อยไป
อยากจะ ให้
อันนี้น้องสาวพี่อ้อยใช่ไหม
อ่ะไปวังปู่เอ่อตั้งแต่มาจากงานฉลององค์ปู่เพิ่นก็หมักไว้เลยนะอ่าเพิ่นก็บอกว่าให้ป้านะมามาขนไป
อือหือ
มาขนไปนะทุกคน เอาเฮ้ยอากาศเย็นแล้วเนี่ย
คนอะไรแอน คนอะไร
ไม่คือพี่อ้อยเนี่ย ตั้งแต่เขากลับมาจากงานฉลององค์ปู่เขาก็หมักปลาร้าไว้เลย
อืม หมักปลาร้าเอาไว้อ๋อ
ใช่ เออเพราะว่าป้า
ไปไปดูเขาคนป้าปะ
ฮะ เอา
เป็นคลังแสงเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ปุ๊คนเดียวเลยนะ
โอ้โห
ถ้าเป็นคลังแสง
เสร็จปุ๊คนเดียวเลย
เสร็จปุ๊บคนเดียวเลย
ขออนุญาตเข้าไปเลยนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอา
ขออนุญาตบุกบ้านพี่อ้อยนะฮะ
โอ้โห ฟาดลง
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
เลย
ค่ะพี่น้องเต็มเลย
บ้านนะคะ
นี่ โอ้โหย
อื้อหือ
ปัวปัวปัว
เฮ้ย
ปลากระ
โอ้เต็ม
เลย
ดี
เต็มคาราเบลเลย
โอ้โห
คนในเบิร์ดเลยอะ
ระบายได้ออกเยอะเลย
จ้า
โอ้โห
เขาบอกมีเท่ามีอะไรเอาให้หมด
โอ้
โอ้
โอ้โห เสร็จโจร
อะมีเนื้อปลาฉลาดด้วยนะ ไปลาบได้เลย
ค่ะ
หาเนื้อปลาฉลาด คือปลาอะไร
โอ้เพิ่นเพิ่นให้นะเพิ่นให้นะจ้ะ
เนี่ย เนื้อปลาฉลาดนะ
โอ้โห
โอ
โอ้
ย
เนื้อป้ลาฉลาดขูดแล้ว
ต้องลาบเหรอ
หมดแล้ว
เอาไปลาบเลย
เอาไปลาบเลยอะพี่น้อง
อ๋อ ก้อยก็ได้ลาบก็ได้
โห
ลวกแล้วก็ปรุง
เต็มเลยฮะ
อ๋อลวกแล้วก็ปรุง
ไม่ถามดู ไม่รู้น่าจะประมาณนะ
เบิดบ่
เอาหมดบ่หมดบ่
มดบอว่ะ
อุ้ยดูแมวทำไมน่ารักจังเลย
น่า หมดแต่เดินน่าจะปิดยาก
เขาไม่เก็บไปกินเองบ้างเหรอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เขาเหมาให้หมดอะ
อ้าว
FC เหมาให้หมดแล้ว
เหมาให้หมดแล้ว
ปลากระเดิด
ซีเหมาให้หมดแล้ว
ปลากระดี
ถ้า ถ้าลุงป้ามาส่ง
มีปลาอะไรเหมาให้หมด
FC
เหมาให้หมดเลย
ของให้กับปังปูให้หมดเลย
มีปลาฉลาดด้วยป้าแตน
อันอันอัน
เออคือ
ฮะ
ปลา
เนี้ยบอกก่อนนะ
ลุง
ฉลาด
นะ
เนื้อปลาปลาตองบ้านเฮาอะเนื้อ
เออเออ
โอ้
ปลาขูด
อืม
ขูดแล้วอันเนี้ย
สุดยอดลาบลาบลาบ
เอาไปลาบ ลุงพลชอบกินนะ
พี่ดีแท็กสวัสดีค่ะ
ลาบปลาตอง บ้านเจ้าเรียกปลาฉลาดปะ
บ่ต้องใช้น้ำแข็งมืออื่นกับบ่ละลาย
อ
ถ้าอากาศแบบนี้
อืม
ืม
ครับ
โอเค
เดี๋ยวต้อง
เอาแล้วไม่เป็นไรเรา
มันเป็นมันเป็นช่วงหน้าหนาว
อากาศมันเย็นไม่อะไรง่าย
มันต้องมีอีกลัง
อากาศเย็นอยู่แล้วเนาะ
มีปลาโหลดด้วย
อ้าวป้าถิน
โอ้
โอ้โหปลาโหลดตัวเท่าแขนนี่
มาอยู่นี่ตั้งนานแล้วเหรอ
เอาไปหมดนี่เหรอ
จ้าค่ะ
เอ้า
ฮะ
แม่บุญทินอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้
ค่ะอยู่นี่แล้ว
เขาจะมาสมัครเป็นสะใภ้แล้ว
ลุงอยู่นั่น
อ่ะลุงที่คอยวางเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง
พะโลอี
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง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 
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
ไงโง่ที่เขาไปดักปลาแป๊บเดียวนะได้
ไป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 
ได้
เป็นร้อยกิโล
ไปไปเขาเขาพา
ได้เป็นร้อยกิโลน่ะ
เอ้าจริงเห
ไปดูอะไรเนี่ย
ก็ยังถ้า
รออุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นเชียว
ถ้าลุงอยู่เนี่ยอยากไปดักแล้วล่ะ
เอาไปดักเถอะไปดักกันเถอะ
ไปดูไปดู
เฮ้ยไอ้ยังนี่
เขาบอกเขาบอกว่า
เออเป็น
ไปหาปลาแป๊บเดียวได้มาเป็นเป็นร้อยโล
เขาบอกว่าปลาอะไร
โลโอ้
เอ้
อ้าวไฟดับ
อ้าว
า
เลย Happy birthday
ไฟ ดับ
birthday to you
Day to you
โอ้ย
อ้าว
อะไรวะลุงบอก
ใจหมดเลยอะไรวะ
อะปุ๊ออกไป
อ้าว
เอ้าโอ้
อ้าวเปิดไฟแล้วไปอะถอย
ย
อืมถอย
ถอยถอย ถอยถอยถอย
มานี่
บุกครัวยายอ้อย
เอาใครจะเอาปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าปลาร้านะ
บุกบ้านก็บุก อะไรคือปลาร้า
เออ
ตรงไหนปลาร้า
ปลาหลดปลา
แล้วเอาเอาสากกระเบือใส่ตู้เย็นทำไมพี่อ้อย
ปลา
เอาก็เอามากระทุ้งปลานี่เด้
บอกโอเคเอาออกเดี๋ยวมันดูด
อ๋อเอามากระทุ้งปลาฮะพี่น้องเอามากระทุ้งปลา
อืม
เออ เนี่ยเต็มเลยพี่น้องไอ้ขนกลับ
เอา แล้วใครจะยกแบบให้
อ้าวผู้ชายแล้วเนาะ
ผู้ชายเนี่ยเสือพี่เสือ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถามหรือยัง
อ้าว
มันน่า
ถามหรือยังผู้ชายอะพูดแล้วน่ะ
มันน่าจะประมาณกิโลอะพี่อ้อยลัง
ถามไว้
อืม
หนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้แพ็คละโลนี่ที่พี่ทำเนี่ย
อ๋อแพ็คละโล
อืมแพ็คละโลแพ็ค
แพ็คละกิโล
วิธีจำง่ายๆคือแพ็คละโล
ละโล
ถ้ายี่สิบแพ็คก็ยี่สิบโล
ใช่ เอาผู้ชายยกเลยจ้า
อ่ะผู้ชายยกไปผู้ชาย
ผู้ชายยก
ครับถูกต้องเลย
เด้อใครที่รู้ตัวว่าเป็นผู้ชาย
ทั้งหมดแปดสิบช่องที่กำลัง
ว้า
หนักมาก
ไลฟ์สด
อ้าว
เลยนะ
เออ
ตอนนี้แปดสิบช่องที่กำลังไลฟ์สด
ไปเปีย
โอ้
อยู่ตอนนี้
มา
อ่ะเสือแบกเสือแบก
จะพามาดูปลาร้า
ไปไปดูปลาร้า
โอ
อ่ะเสือแบก
้
ดูการหมัก
เสือแบกอ่ะ โอ้เสือแบกได้ด้วย
จะเอาบ้างเหรอลุง
โอ้ยอุ้ย
เอาไปลองมา
อุ้ย
แมวยายอ้อยก็อ้วนอ้วน
อ่ะไปดูปลาร้าไปดูปลาร้า
แม่มานี่
ปลาร้าเหรอ
คือแตกวืนๆออกมาบานนี่เป็นยังบานนี่
เออ
วันนี้ป้าเขาเอาไปดักนะเป็นร้อยโลเลยนะแป๊บเดียวนะ
แตกทางห้างเพิง
รถปลาก็ไหล
ป้าอือแม่นปลาเขาหลายลุงเอ้ย
นะ
ไหนแล้ว
มาคือบ้านเฮาดอก
เอาไปให้ยายอัน
อ่ะเสือไปไหนแล้ว
อยู่ที่แบกแบกของแบกของ
เสือไปแบกนะหมดแล้ว
ป้าแตน
ฮะ
โอ้ปลา
เอาไปให้ยาพาหมัก
ปลาร้า
โอ
เป็นยังเอาไป
้
อ๋อแต่ยังไม่ได้ปรุง
ป้า
ยังไม่ได้ปรุง
อืม
ยาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะหา
เอาไปหมักต่ออีก
อืม
อันนี้นะ
หานี่อะไรอ่ะ
เอาฟัง
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนี่
ปลาร้ายังไม่ปรุง
จ้า ต้องเอาไปปรุง
ยังไม่ได้ปรุง
เอาไปให้ยาพาปรุงเลย
ต้องใส่อะไร
เออ
เนี่ยแม่นเบอร์ละเนี่ยข้าวเต็มเนี่ยบ่ทันได้ปรุงเนี่ย
บ้าง ใส่หำใส่แกบ
โอ
เนี่ย
้
อันนี้ปลาอะไรนี่
อ่ะตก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 
แหล่งปลาร้าเลย
ปลาสอยไง
ปลาสอยไง
ปลาใส่ไงโอ้คักแท้
ปลาซอยอีก
ปลาแดกปลาสร้อยเด้อ
ยกเลย เอามายก
มาแดงจั่ว
ยกเลย
ไปยก
เลย
ผู้ชาย
เลย
อือหือ
แต่
ปลาสอย
จะเอาที่
แหล่งปลาร้าจริงๆ
โอ้ยรถชิดแล้ว
แจ่วหัวโปก
ชอบกินปลาร้า
ผัก
เอาไป พอดีแหละเลยกลับเลย
รถอาซิด
เลยกลับไปหายายย้อยเลย
โอ้ย
กันดี
รถบามืดก็มี
อืม
นะคะบ้านยายอ้อยนะคะ เรามาเอาเป็น
อ๋อ นี่คือปลาร้าใช่ไหมเนี่ย
ถังๆเลย
อันนั้นยังไม่หมัก อันนี้กินได้เนี่ย
อ๋อ นี่กินได้ เอาตัวที่กินได้มาก่อนดีกว่า
นี่
นี่แหละไปหมักยิ่งคัก
อันนี้ปลาร้าปีหนึ่งแล้วที่ที่ทำ
โอ้ปีหนึ่ง
อ๋อ นี่คือปีนึง
ปีหนึ่งถึงจะได้
เออ
เหรอ
กิน
โอ้ แต่ว่าไม่ได้มัดดี
โอ้โห
อืม
ขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะนี่
หาคนยก
ขอบคุณในน้ำใจ
หาคนยก
คนยก
อ๋อ นี่ให้หมดแล้วเหรอ
อืม
ให้หมดเลย
ป้า
อืมจะเอาอีกกี่บอก
เสร็จป้าเลยงานนี้มืดเลยมืดมืดมืด
เสียวอีกอยู่บ่วะเนี่ย เจ้าฉีกก้อนปลาแดกกินละคักๆละบัดนี้เนี่ย
ถอยรถมาถอยรถมา
จ้ำแจวอะฉีกกินฉีกกินมันเนี่ย
เอาคนขี่อะไรสดไปไปไหนเนี่ย
ก็ พี่อ้อยไปแจกข้าวที่งานฉลององค์พ่อปู่
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ พี่อ้อยนะคะ ขอบคุณจริง ๆ เลยค่ะนะคะ
ยายอ้อยมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อ
โอเค
ช่อง
ยา
ค่ะ
YouTube พี่อ้อย Channel ไงคะเป็นชื่อพี่อ้อย Channel
ขับน่ะ โอ้โหได้ปลาร้า
Channel แล้วบอกหรือ
นะ
ขายให้ยาพายปรุงเอง
ว่ายายอ้อยมาแล้ว
ยายอ้อยมาแล้ว
เออเออฮะ
ยายอ้อยมาแล้ว
เออยายอ้อยมาแล้วลืมไป
ค่ะ ก็ไว้เรียกเจอกันใหม่ค่ะไลน์หน้าคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ